วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นการพนันหรือทำตาม อายุไม่ถึง สิบแปด ปีไม่ควรรับชม
ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ผมช่องคิดว่าต้องใช่นะครับอ่ะวันนี้อยู่เกมมาจองนะครับหรือว่ามาจองหนึ่งนั่นเองนะอ่าครับผมเกมนี้ หลายๆคนก็คงรู้จักกันดีนะครับเกมนี้เนาะคงไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงอะไรนะเกมนี้ขออนุญาตลดเสียงแป๊บนึง เสียงดังไป อ่ะ มากลับมาจองหนึ่งนะปกติคนก็อาจจะไปทางมาจองสองกันแหละ แต่วันนี้ขอกลับมาหมาจองหนึ่งหน่อยแล้วกันนะย้อนวันวานกับทุนสี่ร้อยนะครับจะเอาที่เบ็ดห้าก่อนเลยแล้วกันนะจะไม่เร่งรีบเนาะเดี๋ยวเร่งรีบเดี๋ยวหมดก่อน ค่อยเป็นค่อยไปนะ ไม่ลงไม่รีบนะ มาครับผมฟรีแรกมา สวยๆ ต้องให้มันได้อย่างนี้ อย่าไปกลัวครับ หมดก็หมดนะ หมดก็คือหมด มาเลยสวยๆ สองแถวสามมีไหมไม่มี สี่ร้อยสี่สิบครับท่านผู้ชมสวยงามอยู่ เอ้ย เอ้ย มาวายสองตัวครับท่านผู้ชม อ่ะฟรีแรกอยู่ยังพอเข้าใจได้นะ จะไม่ค่อยแตกเท่าไหร่ฟรีแรก พอเข้าใจได้ ไปเร็วเลยนะท่านผู้ชมไปเร็วเลยนะ ไม่รอช้านะ ไปเร็วเลย สวยงาม มาอีกไหม สวยครับวายสองตัวท่านผู้ชมมีตัวเชื่อมหรือเปล่า มีแดงอยู่ มาต่อครับ อุ๊ย อยากได้ ตัวจีนแถวแรกเสียดายครับ มานะขึ้นพันอยู่นะเออ ได้อยู่เด้อ คูณสี่มาสวยงามครับสามร้อยเก้าสิบสองครับ สวยๆเลย ได้ลุ้นได้ลุ้นท่านผู้ชม ได้ลุ้นอยู่ อ่ะ ขออนุญาตต่อที่เบ็ดสิบนะ มาครับผม ฟรีอีกแล้วครับ ไม่รู้จะเข้าเร็วไปไหน เออ ให้มันได้อย่างนี้นะ ให้มันได้อย่างนี้ตลอดนะ ไปครับวันนี้ขอกลับมาเล่นตามสูตรผมดีกว่า ขึ้นเบ็ดตามกำไรนะ อุ้ย ตายห่าแล้ว เหลือหนึ่งฟรีท่านผู้ชม เฮ้ยวายสวยอยู่วายสามตัวท่านผู้ชมมาสี่ร้อยหกสิบแปดครับขึ้นไปสองพันนะตอนนี้ bet ยี่สิบได้นะ bet ยี่สิบได้ต่อนะ สวยๆอยู่สวยๆสวยๆเลย มาดิเออฟรีสุดท้ายมาไหลครับผมสามพันเปล่าขึ้นไปสามพันเกือบสี่พันท่านผู้ชมมาสวยงามอยู่ พันสองร้อยยี่สิบสองนะ มาครับสามพันเจ็ด สวยๆ ขออนุญาตเป็น bet สามสิบแล้วกัน สวยงามครับเปลี่ยน bet กดสองทีเข้าเปลี่ยน bet กดสองทีเข้านะ สูตรนี้ทำง่ายทำลองไปทำตามดู มา ทุนสี่ร้อยตอนนี้ขึ้นมาสามพันหกนะ พอได้อยู่พอได้อยู่ มาต่อไหม สวยๆไหมมีไหมสวยงามครับพันเก้าครับห้าพันเก้าสวยงาม สวยครับอีกสามร้อยเก้าสิบมาอีกสวยครับเจ็ดพันห้าท่านผู้ชม ดูครับ ดูการไหลของเขาครับ สุดยอดมากครับ ห้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด กับเบ็ดสามสิบ ไหลได้สวยงามที่สุดครับตอนนี้ มาต่อสิ เออ ให้มันขึ้นหมื่นไป เก็บไว้ทำไมอีกนิดเดียว มีต่อไหม สวย ต่อหรือเปล่าผมไม่ต่อครับท่านผู้ชม เอาฟรีต่อครับท่านผู้ชมอะไรวะน่ะ เกินไปหรือเปล่า ฉันจะเกินไปแล้ว อ่ะได้ลุ้นกันต่อครับตอนนี้ สวยงามครับ ร้อยห้าสิบมา เออ เอาเรื่องอยู่ อีกเก้าหมุนครับท่านผู้ชมลุ้นต่อ เอาเรื่องอยู่นะหมาจงหนึ่งเนี่ย ปีมาไวอยู่นะ เอ้ยฟรีในฟรีหรือเปล่า อุ้ยไม่เข้าครับท่านผู้ชม เสียดาย น่าจะฟรีในฟรีต่อนะเมื่อกี้เนาะ เออพันห้าครับท่านผู้ชม โอเคครับสำหรับ คลิปนี้นะก็ กำไรอยู่นะ เออ ใครที่เข้ามาก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ช่องให้ผมกันด้วยนะครับ เดี๋ยวไว้คลิปนี้นะครับ ไว้เล่นไว้แค่นี้ดีกว่า อ่ะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
วิธี